สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Tungsai นะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะพูดกันในหัวข้อความถี่ของโน้ต โอเคครับ มีท่านหนึ่งทักมาถามว่าทำไมตำแหน่งของ fretboard มันไม่เท่ากัน หมายถึงว่าระยะระหว่าง fret หนึ่ง fret สอง fret สาม fret สี่เนี่ยกับระยะที่ fret สิบเอ็ด fret สิบสอง fret สิบสามเนี่ยทำไมมันถึงไม่เท่ากัน จริงๆแล้วมันมันเป็นลักษณะของความถี่ของคลื่นเสียง ซึ่งไอ้ตัว fret เนี่ยมันจะมีการถูกคำนวณมาแล้วนะครับว่ากดตรงไหนได้ตำแหน่งอะไร ซึ่งถามว่าเราจะรู้ได้ยังไงนะครับ ต้องเล่าแบบนี้ก่อนว่าไอ้ตัว fret เนี่ยมันถูกสร้างมาจากความถี่นะครับ ก็คือตำแหน่งของความถี่ต่างๆ เพื่อให้ได้ค่าโน้ตตามทฤษฎีที่เขาออกแบบมา ทีเนี้ยเราจะรู้ได้ยังไงว่าตำแหน่งมันอยู่ตำแหน่งไหน ซึ่งจริงๆแล้วมันเป็นเรื่องที่ค่อนข้างซับซ้อนและค่อนข้างอาจจะเวียนหัวนิดนึง แต่ปัจจุบันเนี้ยมันมันมีโปรแกรมเยอะแยะมากมายนะครับ เรา search เข้าไปในเว็บว่า Fret Calculate เนี่ยเราก็จะรู้ได้เลยว่าตำแหน่งของแต่ละ fret มันอยู่ที่ตำแหน่งไหนตาม Scale Range นะครับ ทีนี้อย่างที่ผมบอกคือไอ้ตัวตำแหน่งของ fret ต่างๆเนี่ยมันเกิดมาจากค่าโน้ตใช่ไหมครับ ทีนี้เราก็ต้องรู้ด้วยว่าค่าโน้ตแต่ละตำแหน่งเนี่ยมันเป็นที่เท่าไหร่ เดี๋ยววันนี้เราจะพูดถึงในส่วนของ musical note หรือความถี่ของเสียงที่ใช้ในดนตรีนะครับ โอเค ต้องบอกว่าค่อนข้างจะปวดหัวนิดนึงนะ แต่ผมจะพยายามพูดสั้นๆ ให้เข้าใจง่ายที่สุดนะครับ โอเค เดี๋ยวมาที่หน้าจอกันเลยดีกว่า อันนี้ผมทำชีตไว้อธิบายประมาณหนึ่งแล้วนะครับ โอเค มาดูกัน Musical Note ก็คือความถี่ เสียงที่เราได้ยินเนี่ยมันเป็นความถี่ครับ มีหน่วยเป็น cycle ก็คือรอบต่อวินาที มันจะมีหน่วยเป็น Hertz เนาะ ตัว Hertz เนี่ยมันก็คือจำนวนรอบของคลื่น คลื่นเสียงมันจะเป็นแบบนี้เนาะ ดูจากในรูปนะครับ หนึ่งรอบก็คือตั้งแต่จุดเนี้ยมาถึงจุดตรงนี้ นั่นหมายถึงว่าเวลาที่เราคิด cycle เนี่ยมันจะเป็นวงกลมนะครับ คลื่นเนี่ยมันจะวิ่งวน แต่มันจะวิ่งเดินทางไปข้างหน้าเนาะ ดังนั้นมันจะไม่เป็นวงกลมอย่างนี้นะครับ มันเหมือนกับว่าขึ้น แล้วก็ลงสุด แล้วก็ขึ้น จังหวะที่มันมาครบรอบเนี่ย ครบตำแหน่งเดิมของมันเนี่ยเขาเรียกหนึ่ง cycle ก็คือมันวิ่งขึ้นมาอย่างนี้ จนมันวิ่งขึ้นมาอย่างนี้ อันนี้คือหนึ่ง cycle นะครับ กี่ cycle ต่อวินาที ถือว่าเป็นความถี่เฮิร์ตซ์นะครับ อันนี้คือค่าโน้ต ค่าเสียงนะครับ เข้าใจแบบนี้ง่ายๆ ทีนี้ต่อไปความถี่เนี่ยที่เราคุ้นเคยคือเวลาเราตั้ง tuning เนี่ยมันจะมี tune standard ก็คือ A ที่ สี่ร้อยสี่สิบ เฮิร์ตซ์นั่นหมายถึงว่า เขากำหนดแล้วว่าความถี่ที่เท่านี้คือความถี่ของค่าโน้ต A นะครับให้ค่าโน้ตต่างๆเนี่ยมันมันถูกแทนเป็นตัวอักษรเพื่อให้เข้าใจง่ายโดเรมีฟาซอลลาทีโดเนาะซึ่งเขาก็กำหนดว่าไอ้ค่าความถี่ สี่ร้อยสี่สิบ เฮิรตซ์เนี่ยมันคือค่าความถี่ของ A ซึ่งไอ้ค่าความถี่เนี้ยมันถูกไปอยู่ในทุกๆเครื่องดนตรีนะครับถามว่าความถี่จริงๆเนี่ยที่มันเป็นความถี่ธรรมชาติเนี่ยมันใช่ สี่ร้อยสี่สิบ เฮิรตซ์ไหมมันจะมีการบิดนิดนึงเป็นค่าความถี่อื่นซึ่งเดี๋ยวไว้เราจะมาพูดกันในคลิปหลังๆนะครับแต่ด้วยความง่ายเขาก็เลยกำหนดว่ามันควรที่จะเป็นความถี่ที่ สี่ร้อยสี่สิบ นะครับทีเนี้ยความถี่เนี่ยมันจะตีกันเป็นเท่าๆก็คือความถี่เดิมเนี่ยความถี่หนึ่งความถี่ถ้าเกิดถูกหารครึ่งมันก็ยังเป็นความถี่เดิมแต่แค่เสียงสูงขึ้น นะครับมันก็ยังเป็นค่าโน้ตเดิมอยู่ ดังนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นคือโน้ตเสียง A เนี่ยถ้าเกิดเราเพิ่มความถี่ให้มันอีกเท่าหนึ่งก็คือคูณสองมันจะเป็น แปดร้อยแปดสิบ เฮิรตซ์นะครับ ถ้าเกิดลดความถี่มันลงครึ่งหนึ่งมันก็ยังเป็นโน้ต A ซึ่งจะมีค่าเท่ากับ สองร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์นะครับทีเนี้ยค่าโน้ตเนี่ยต่างๆเนี่ยมันจะถูกคำนวณด้วยคณิตศาสตร์เกี่ยวกับฟิสิกส์และเป็นคณิตศาสตร์ก็คือเอาความถี่ cycle ไปหาความถี่ค่าต่างๆ ประเด็นของมันคือโน้ตถูกกำหนดด้วย สิบสอง เซมิโทนนั่นหมายถึงว่าโดเรมีฟาซอลลาทีโดเนี่ยมันมีโน้ตแล้วมันก็จะมี sharp มีแฟลตใช่ไหมครับการนับ sharp flat เนี่ยไป สิบสอง ครั้งเนี่ยมันจะได้โน้ตอีก octave หนึ่ง นั่นหมายความว่าเขาหารเฉลี่ยเท่าๆกัน สิบสอง ส่วนนะครับเพื่อให้ได้ค่าโน้ตอีกค่าหนึ่งสมมติว่าจาก สี่ร้อยสี่สิบ ไป แปดร้อยแปดสิบ มันจะถูกหารเท่าๆๆๆๆกัน นะครับแต่ไม่ใช่ความถี่เท่ากันนะโอเคเดี๋ยวเรามาพูดกันโอเคมาถึงถ้าเกิดเราอยากรู้ความถี่นะครับที่เราต้องการอย่างเช่นตอนนี้เรารู้ว่า A คือ สี่ร้อยสี่สิบ เฮิรตซ์แต่ถ้าเกิดเราอยากรู้ว่านับไปกี่เซมิโทนอย่างอย่างที่บอกก็คือมันหารเท่าๆกันนะครับสิบสองส่วนนะครับดังนั้น ค่าโน้ตเนี่ยในสิบสองส่วนนั้นเนี่ยอย่างเช่นผ่านไป โน้ต C จะเป็นเท่าไหร่ผ่านไปกี่เซมิโทนจะเป็นเท่าไหร่เนี่ยมันมีสูตรคำนวณก็คือ เอฟ เอ็น เท่ากับ เอฟ ศูนย์ เอฟ ศูนย์ ก็ เอฟ เอ็น คือค่าโน้ตที่เราต้องการนะครับ เอฟ ศูนย์ คือค่าโน้ต reference ก็คือ สี่ร้อยสี่สิบ เฮิรตซ์คูณด้วยค่าไอ้ที่ผมบอกอะค่าการหารเฉลี่ยแล้วก็ตบด้วย ตำแหน่งที่เราต้องการค่าการหารเฉลี่ยเนี่ยมันจะคือสองยกกำลังเศษหนึ่งส่วนสิบสอง นะครับค่าตัวเนี้ยเป็นค่าหารเฉลี่ยแต่ละเท่านะครับอาจจะดูยากหน่อยถ้าเกิดใครไม่ได้เรียนสายคณิตมานะครับซึ่งจริงๆเนี่ยอาจจะไม่ต้องเข้าใจมากก็ได้เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะมีค่าแทนตัวนี้ให้นะครับโอเค ทีนี้กลับมาที่อย่างที่บอกก็คือค่าโน้ต A คือค่า สี่ร้อยสี่สิบ ใช่ไหมครับ มันจะถูกคูณสอง double ไปหรือหารสอง นะครับ หารสองนะครับ อย่างเช่นสมมุติว่าไอ้ตัว สองร้อยยี่สิบ เนี่ย ถ้าเกิดเราหารมาแล้วเนี่ย ต้องหารสองอีกเพื่อให้ได้ค่าโน้ตอีกค่าหนึ่ง ค่าโน้ตตรงเนี้ย มันจะถูก double เป็นค่ายกกำลังไปเรื่อยๆ ดังนั้นมันก็เลยเป็น สอง ยกกำลังส่วน สิบสอง ไอ้การ double นั้นเนี่ยมัน double ในการหารเฉลี่ยอีกนะครับ โอเค อาจจะงงๆนิดนึงนะครับ แต่เดี๋ยวดูตัวเลขแล้วกัน ทีนี้จากโน้ต A เนี่ยครับ ไปยังโน้ต A สูง มันถูกหารเฉลี่ยเท่าๆกันเป็น สิบสอง นะครับ ก็คือจาก A ไป A sharp มันนับเป็นหนึ่ง semitone เนาะ ดังนั้นเนี่ย ไอ้ค่าตรงนี้เราจะถูกแทนตรงนี้ด้วยเลขหนึ่ง นะครับหนึ่ง semitone นะครับ เก็บตัว n ที่ผมพูดตอนแรกในสูตรคำนวณไว้ก่อนเนาะ ทีเนี้ยถ้าเกิดมันผ่านไปสอง semitone มันก็ยกกำลังสองนะครับ ค่าโน้ตเนี่ยมันจะเพิ่มเป็น สี่เก้าสามจุดแปดแปด นะครับ อันนี้คือค่าที่ผมหามาแล้วเนาะ เป็น reference หาได้ตามอินเทอร์เน็ตนะครับ ไม่ยาก ถ้าเกิดเพิ่มมาอีกหนึ่ง semitone จะเป็นโน้ต C นะครับ คือมันถูกหารเฉลี่ยเท่าๆเท่าๆเท่าๆจนไปถึง G sharp แล้วก็ไปถึง A นะครับ ค่าโน้ตพวกนี้จะเพิ่มขึ้นทีละสองอ่าเป็นสามถูกแทนตัวเลขด้วยสามแทนแทนตัวเลขด้วยสี่แทนตัวเลขด้วยห้านะครับ ค่าโน้ตต่างๆเนี่ยมันจะแทนไปเรื่อยๆเท่าๆกันนะครับ แต่มันอยู่ในลักษณะของการคำนวณแบบคณิตศาสตร์นะครับ เป็นค่ายกกำลัง พูดอาจจะงงๆนิดนึงนะ แต่ว่าเดี๋ยวให้จำค่าอีกค่าหนึ่งไปแล้วกัน ตอนนี้ทั้งหมดทั้งมวลเนี้ยนะครับ มันจะเท่ากับ สี่ร้อยสี่สิบ คูณด้วย สอง ยกกำลังอะไรบางอย่าง ก็คือเศษหนึ่งส่วนสิบสอง แล้วเดี๋ยวมีจะมีคูณด้วยอีกตัวหนึ่ง ซึ่งเดี๋ยวไปอีกชีตหนึ่งนะครับ ตอนนี้เป็นแบบนี้ จากค่าเดิมเนี่ยตัว A เนี่ย A มันคือ สอง ยกกำลังเศษหนึ่งส่วนสิบสอง ใช่ไหมครับ ทีนี้มันจะถูกแทนค่าด้วยตัวนี้ครับ คือถ้าเกิดเราหารออกมาแล้วเนาะ อ่า เรา เรายกกำลังเลขกลมๆออกมาแล้วเนี่ย มันจะเท่ากับ หนึ่งจุดศูนย์ห้าเก้าสี่หก ทีนี้จากตัวเดิมตัว n ที่เราคุยกันในตอนแรกที่ผมบอกพักไว้ก่อนเนี่ย มันก็คือจากตัวนี้แหละครับ ไอ้ตัวเลขตัวนี้ครับ เจ็ด ที่แทนเข้าไป แปด ที่แทนเข้าไป เก้า ที่แทนเข้าไปเนี่ย มันคือค่า n นั่นแหละ แต่ว่าผมขอพักไว้ก่อนเนาะ พอเรามาดูชีตนี้ เราเอา สอง ยกกำลังเศษหนึ่งส่วนสิบสองเนี่ย เป็นเลขกลมๆ แล้วยกกำลังด้วย n ง่ายกว่า ค่าทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย สุดท้ายแล้วเนี่ย มันจะกลายเป็นค่าแบบนี้ เอฟ เอ็น เท่ากับ ความถี่ที่เราต้องการของโน้ตแต่ละตัวนะ ก็นับไปตามเซมิโทนนะครับ คือ สี่ร้อยสี่สิบ นะครับ คูณด้วย หนึ่งจุดศูนย์ห้าเก้าสี่หก ยกกำลังด้วย n คลิปทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยเพื่อให้ทราบว่าจริงๆแล้วค่าโน้ตเนี่ยที่มันออกมาเนี่ยมันมีหลักการคิดแบบไหนนะครับ มันเกิดมาจากฝรั่งเนี่ยเขากำหนดค่าว่าโน้ตทั้งหมดมี สิบสอง ตัว และเขาก็รู้ว่าถ้าเกิดความถี่อีกเท่าหนึ่งนะครับ มันก็คือความถี่เดิม ดังนั้นเขาก็จะมีการกำหนดว่าความถี่ต่างๆใน สิบสอง เซมิโทนเนี่ยมันคือค่าความถี่อะไรบ้าง ด้วยสูตรคณิตศาสตร์ตัวนี้นะครับ เพราะว่าไอ้ความถี่เนี่ยจริงๆแล้วถ้าเกิดเราพูดกันอ่ะ อันนี้เพิ่มเติมนิดนึงนะครับ ปกติเนี่ยถ้าเกิดเราพลอตกราฟเนี่ยส่วนใหญ่เราจะคุ้นเคยกับการที่เวลาเราเพิ่มอะไรอีกหนึ่งเท่าบวกอีกหนึ่งเท่าเนี่ยมันจะเป็นกราฟแนว linear นะครับ แนว linear แต่ด้วยคลื่นเสียงเนี่ยมันถูกคิดเป็นเท่าแล้วมันมันเป็นกราฟที่ถ้าเกิดสมัยเรียนมัธยมเนี่ยมันจะมีพอตกราฟลอการิทึมมันจะคล้ายๆรูปพาราโบลาแต่ว่าอ่ะเดี๋ยวพูดไปเดี๋ยวจะงง แต่ว่าไอ้คลื่นเสียงเนี่ยเวลามันถูกพอตกราฟเนี่ยมันจะเป็นค่าแบบนี้นะครับ มันก็เลยเป็นเหตุผลด้วยว่าถ้าเกิดคุณสังเกตดีๆว่า fret ช่วงสมมุติว่าเราตีค่ามาเนาะตีค่ามาโน้ตแต่ละค่าเนี่ยที่มันถูกแทนแล้วมันถูกโยงลงมาเนี่ยสมมติอันนี้ fret หนึ่งเนี่ยมันจะ fret หนึ่งเนี่ยมันจะกว้าง fret สองมันจะเริ่มแคบลง fret สาม fret สี่ fret ห้ามันจะเริ่มแคบลงเรื่อยๆเพราะมันเกิดมาจากกราฟค่านี้นะครับอันนี้อธิบายคร่าวๆอยากให้เข้าใจง่ายๆว่ามันเป็นประมาณแบบนี้นะครับทั้งหมดทั้งมวลน่าจะเป็นเท่านี้สำหรับคลิปนี้ก็คือโน้ต frequency คิดมาจากอะไรนะครับคิดมาจากเซสิบสอง semitone นะครับแล้วก็ความถี่ต่างๆจะถูกแปลไปเป็นตำแหน่ง fret นะครับซึ่งเดี๋ยวไว้พูดกันในคลิปหลังๆแล้วกันนะครับค่อนข้างยากนะครับแต่ถ้าเกิดคุณอยากง่ายนะ search เลยครับ Fret Calculator อ่า Fret Calculation หรือ Fret Calculator นะครับมีให้คำนวณเยอะแยะมากมายไอ้ตรงเนี้ยเราจะเอาไปเพื่อคำนวณในกรณีที่สมมุติว่าคุณทำ Flattened Fret หรือ Multi Scale Fret คุณจะได้รู้ว่าตำแหน่ง fret ต่างๆอ่ะมันคำนวณมายังไงซึ่งจริงๆก็ใช้สูตร calculate พวกนั้นได้หมดนะครับอ่ะโอเค ทั้งหมดทั้งมวลน่าจะมีเท่านี้ Mark นิดนึงนะครับถ้าเกิดไม่อยากงงกับตำแหน่งของ fret นะครับก็ใช้ template นะครับซื้อ template เลื่อยร่อง fret มีขายทั่วไปนะครับทั้งหมดทั้งมวลมีเท่านี้ขอบคุณสำหรับการรับชมมากครับอาจจะงงนิดหน่อยต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับ